เฮ้ย เฮ้ย
มาดู
เฮ้ย
ดูมันดูมันทำมันเก่งนะเนี่ยมาก
ไข่ หมู
อืม
มันไข่จริง
เออ มันก็เก่งแท้เอามาจากในห้องออกมา แล้วว่ามันทำอะไรวะแก๊กแก๊ก
อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์หรือค่ะค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่อง ดงજરૂ้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ดูโอ่งดูโอ่งเก่งมากเลย อยู่บ้านมีประโยชน์แล้วเนี่ยแมวอ่ะ จับงูได้ด้วย ดูสิ เก่งมาก ตัวเล็กๆ ใครเนี่ย ใครเนี่ย เออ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 เอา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 ทำไรโอ่งโอ่งทำไร
โอ้โห โอ้โห เก่งจังเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ยังไม่ตายเลยเดี๋ยวดูทำ
โอ้โห โอ้โห
เก่งจังเลยเฝ้าบ้านมีประโยชน์เว้ย
เฮ้ย
ระวังนะระวังนะ ระวังนะมันจะกัดเอา
งูอีหลาข้างเลียงแล้วเนี่ย
อืม มีพิษไหม
มีมีพิษไม่เยอะ
อืม
มีพิษแต่พิษไม่เยอะ
อืมมันกัดหรือเปล่านะ
แหม แหมชะล่าใจนะชะล่าใจนะเฮ้ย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 แหมแหม
อืม
ชะล่าใจนะเนี่ย
อืม ระวังนะ
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขียว เสียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแสดงว่ามันกัดจะตายแล้วเนี่ย
อืม รอเรามามาทีไง มาให้ดู
เฮ้ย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 
ดู <laughs> เก่งจังเลยนู่นน่ะ
เฮ้ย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 
น่ะน่ะ ออกมาข้างนอก เร็ว ออกมาข้างนอกเร็ว เร็ว